ยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ
จังหวัดร้อยเอ็ด วัดป่าอาจสามารถ จัดโครงการเผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรติ ลงอุโบสถสามัคคี ปี 2568 บ่ายวันที่ 22 กันยายน 2568 ณ วัดป่าอาจสามารถ ตำบลอาจสามารถ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยา ตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการเผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรติ ลงอุโบสถสามัคคี ปี 2568 โดยมีคณะสงฆ์อำเภออาจสามารถ นายอำเภออาจสามารถ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น และพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การปฏิบัติธรรม การให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนา เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม แก่ประชาชนในทุกช่วงวัย ตลอดจนปลูกฝังให้เยาวชน ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการบรรยายธรรม การสวดมนต์ และการแสดงธรรมโดยพระวิทยากรจากคณะสงฆ์ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมได้รับความรู้คู่กับฝึกจิตใจอย่างเป็นรูปธรรม โครงการเผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรติ จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อีกทั้งยังเป็นเวทีในการรวมพลังศรัทธาของพี่น้องประชาชนในอำเภออาจสามารถ และพื้นที่ใกล้เคียง ส่งเสริมความรักความสามัคคี และการสืบทอดพระพุทธศาสนา ให้คงอยู่คู่ชุมชนอย่างมั่นคงสืบไป